ฝันเห็นงาช้างนะครับ มีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับผมว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ อันเป็นเรื่องที่อยากได้นะครับ หรือตั้งความหวังเอาไว้มากๆนะครับ แต่กระนั้นความสำเร็จนะครับ หรือสิ่งที่มุ่งหวังอาจจะ มาไม่ถึงนะครับ เนื่องจาก เจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางนะครับ ในช่วงนี้ควรตั้งใจอุทิศนะครับ ควรทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่นะครับ เอาไว้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอสิ่งที่หวังนะครับ ก็จะมาให้เห็นอย่างราบรื่นนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลข 555 ครับ แล้วก็เลข 689 ครับ แล้วก็เลข 54 ครับ แล้วก็เลข 67 ครับ แล้วก็เลข 60 ครับ แล้วก็เลข 566 นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้อาจารย์ด้วยครับ และใครไม่กดติดตามช่องอาจารย์นี้ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้ละครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์กอมวันนี้ สวัสดีครับ